ไปบุญ นี่ ไปนู่นไปนู่นจะไปไหนขออะไรให้เล่น วันนี้ให้กินกล้วย อาปากให้กินกล้วย กล้วย นี่ก็ให้กินกล้วยนี่ ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดีผู้รับชมในขณะนี้ครับตอนนี้กำลังป้อนอาหารน้องใบบุญครับ ไม่สงสัยอะไรหรอก ไปนู่นไม่ไปเลย ไปนู่นไม่นี่ ไป ไม่ถอยไป ไม่ถอยไป ถอยไป มีการป้อนอาหารนะครับนี่คืออาหารกล้วยครับ ต้องขยี้กันครับเนี่ยกล้วยสุกเนี่ยต้องขยี้ให้เบนๆแล้วก็ถึงจะให้ทานได้นะครับ งั้นน้องทานไม่ได้นะครับ โอ้จะทานมือพ่อแล้ว โอ้เด็กดื้อเด็กดื้อ โอ้รีบครับไม่ทันครับไม่ทันครับไม่ทันไม่ทัน ต้องดูเม็ดด้วยครับถ้ามีเม็ดไม่ให้ทานนะครับ ต้องเอาเม็ดออกด้วยถ้าบางบางกล้วยบางนี้จะมีเม็ดเลยนี่ครับจะเอาเอาทิ้ง ทานไม่ได้ครับเดี๋ยวติดคอ อย่างเล็ก ครับ เสียงฟ้าร้องครับวันนี้เย็นนี้น่าจะฝนน่าจะตกนะครับเย็นนี้น่าจะตก ครับป้อนอาหารน้องใบบุญ เฮ้ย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 เหมือนกับมาอะไรแล้ว นี่กันด้วยอ่ะ นี่ให้ลูกนึง ไปได้แล้วข้าผ่านทางเฮ้ยเฮ้ยมานี่ ป้อนน้องนี่ป้อนใบบุญก่อน เฮ้ยมาเถอะเฮ้ย เฮ้ยไป นี่จะป้อนเป็นกล้วยสุกนะครับ กินไปสองลูกนะครับหมดสองลูกแล้ว นะครับสองลูก ยังไม่พอครับเดี๋ยวไปเอาอีกแป๊บเดียว เดี๋ยวไปเอาก่อนแป๊บเดียว แป๊บเดียวเดี๋ยวพ่อไปเอากล้วยก่อนแป๊บเดียวรอนี่แหละแป๊บเดียว เดี๋ยวดูสิดูสิเราพ่อนี่ก่อนจะเอากล้วยสุกก่อน แป๊บเดียว นะครับกล้วยสุกมาแล้วกล้วยสุกมาแล้วหวีใหญ่ซะด้วยใบบุญ เดี๋ยวครับแป๊บเดียวครับ นะ ต้องบีบขยี้ก่อน มือ หอมแก้มเธอเลยนี่ เดี๋ยวให้ใบบุญกินก่อน มือเนี่ยอะ ทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับ แย่งกล้วยกันกินครับ นะครับอยู่ประมาณนี้ ทุกวันนะครับต้องป้อนทุกวันครับแต่ว่าใบบุญเนี่ยส่วนมากจะกินช่วงสามทุ่มชอบทานกล้วยช่วงสามทุ่มนะครับ นี่ก็ยังมาจะทาน ป้อนกล้วยครับให้กิน หมดไม่ถึงนี่หมดนี่ไม่หมดนะครับ หวีใหญ่ก็เจ๊เหมยรับไปด้วยแบ่งให้เจ๊เหมยด้วย นี่ก็กำลังเจ๊เหมยก็มาจะมาแย่งด้วยนะครับ ถ้าเจ๊เหมยจะมาแย่งด้วย เดี๋ยวให้ใบบุญกินสิ่งมาลูก ใบบุญ นี่ครับ เจ๊เหมยแย่งลูกกินหมดแล้วครับงานนี้ เฮ้ยเองกินเร็วลูกมันกินช้าอย่างเล็ก ใบบุญเร็วๆ ใบบุญหมดไปสามลูกแล้วครับ สวัสดีครับคุณแม่ครับ วันนี้ก็กำลังจะทานกล้วยครับ
ด้วย
ดีไหม
แล้วเขาว่าพอพออะไรมาเขาจะเฉยอ่ะ
นะครับพ่อขุนช้างครับถอยลูกถอย
เออ
พ่อขุนช้างมาก็จะจะไม่ค่อยดื้อ พ่อเขา
อ๋อ ว่าเจ๊จะนอนตักอ่ะ
เอาลูกถอย
อ๋อเนี่ยเลย มันขายสิใบวุ้นอ่ะ เนี่ยอ๋อมีช่างหลายตัวไหมเนี่ย
มีสิบเอ็ดเชือกครับ
แล้วไหนพ่อขุนช้างพอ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 พ่อมา
อยู่อยู่นู่นครับตกมันอยู่ออกน้ำมันอยู่
พอพ่อมาแล้วจะเฉยเนี่ยเนี่ย
แย่งหมดแล้วเจ๊เหมยแย่งกินหมดแล้ว ด้วย
แล้วตอนที่ไล่สดขายอาหารแล้วขายแบบไหนกระทะกระทะกระ
เป็นตะกร้าครับ
ตะกร้าเท่าไหร่
ครับผมนี่กล้วยมีอยู่
โอ้ตะกร้าขายเท่าไหร่ฮะ
ตะกร้าร้อยครับ
อ๋อ น่ากลัวไม่มีช่าง ทำไมวันนี้ไม่สนเลยอ่ะไม่เห็นนี่มองซักพ่อเลยอ่ะ
ตอนนี้ก็ทานกล้วยต่อครับ ทั้งเจเหมยทั้งใบบุญครับไม่รู้อะไรเป็นอะไรครับตอนนี้ วุ่นวายไปหมดเลยครับ เจเหมยก็แย่งลูก ลูกเอาเคี้ยวไม่ทัน โอ้ย ไม่รู้อะไรเป็นอะไรตอนเย็นๆเนี่ย สภาพมันดูไม่เป็นเลยครับยังไม่อาบน้ำ เล่นกับใบบุญในทั้งวันครับวันๆเนี่ยไม่มีอะไร ที่ได้ไปไหนหรอกครับไม่เคยได้ไปเที่ยวอะไรกับเขาหรอกครับ แบบนี้เลยนี่เนี่ย
ใบบุญก็กลัวแม่แย่งเออแม่ก็แย่งลูก
ดูเขาแย่งกันสิมือก็ไม่รู้อะไร ให้ใบบุญก่อน ดูสิพักลูกออก จะไปโอ้ยเหมยพวกเองไม่รู้จักลูกจากอะไรโอ้ ดูดูแล้วให้กินดีลายอีกแล้ว
ใบบุญก็รีบนะคะกลัวแม่กินหมดนะคะ
ใบบุญก็ เอาใหญ่เลยครับนี่กินเกือบมาหมดหวีแล้วนะเนี่ยได้หกเจ็ดลูกแล้ววันเนี้ย ไม่ธรรมดานะใบบุญเนี่ย หอมดีนะ คุณก็หิวเหมือนกันนะเนี่ย
กล้วยพันธุ์อะไรเนี่ยสุกสีเขียว
กล้วยน้ำว้านะครับใบบุญจะไม่กินกล้วยอื่นนะครับ กล้วยหอมก็ไม่กินนะใบบุญเนี่ยกล้วยไข่ก็ไม่กิน เด็กเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะ
กินกล้วยน้ำว้านะคะ
เด็กนี่เรื่องอาหารทานเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เห็นไหมต้องบีบขยี้แบบนี้ให้อันนี้แล้วก็ป้อน ป้อนแล้วก็อย่าชนพ่อสิ ป้อนเสร็จก็มีมีกำลังมีกำลังก็มาติดขาหลังพ่อนั่นเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะ วันนี้ทานไปเยอะแล้วครับวันนี้ ครับเจ๊เหมยก็ประมาณนี้ครับแย่งลูก ลูกพักลูกออก
พอแล้วโอ้ยพอแล้ว
เหมยเหมยถอย ถอยถอยให้เหมยให้ลูกกินก่อน ครับนี่พอแล้วให้กินอีกลูกหนึ่งพอครับใบบุญกินเยอะแล้วครับ
เสียงเคี้ยวใบบุญเสียงเคี้ยวนะคะ
พอแล้ว พอแล้วอุ้ยคายแล้วใส่อิ่มแล้ว เอาไปบุญเอาอีกหน่อยนึงนิดนึงนะ ไปบุญ
เอาไม้ออกเพราะ
ไปเคี่ยวอะไรของให้กินไม่กินจะไปเคี่ยวอะไร
เอาไม่ใช่ไม้ เคี้ยวไอ้ หญ้า
เฮ้ยแย่งอะไรลูก ไว้ให้ไปบุญ ครับผมหลังจากที่ทานกล้วยเสร็จน้องใบบุญก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ เดินเล่นอย่างมีความสุขกับเจ๊เหมยครับนี่ครับเป็นภาพบรรยากาศอย่างดีเลยครับ ช่วงเย็นๆที่ หลังจากป้อนอาหารของน้องใบบุญเสร็จครับให้ทานกล้วยวันนี้กินไปเยอะครับประมาณเจ็ดลูกแปดลูกนะครับ ตอนนี้น้องใบบุญของเราทานกล้วยเป็นแล้วนะครับ แต่ทานเยอะไม่ได้วันหนึ่งทานได้ประมาณไม่เกินเจ็ดลูกถึงแปดลูกนะครับ อันนี้ ภาพบรรยากาศตอนเย็นของน้องใบบุญของเรา ส่วนน้องการเกตของเราก็อยู่ตรงนู้นครับทานอาหารอย่างอร่อยอร่อยครับวันนี้อาหารของเรามีสองอย่างให้เลือกมีหญ้ากับสับปะรดนะครับ เนี่ยครับเด็กน้อยใบบุญของเรากำลังหัดทานหญ้าครับกำลังฝึกทานหญ้า กำลังทำตามแม่เหมยครับ ถ้าพูดภาษา บ้านเราก็กำลังอยากรู้อยากเห็นอยากลองนะครับเป็นเด็ก ที่อยากจะลองเนี่ยครับปากกำลังหัดเคี้ยวเป็นความน่ารักนะครับ ภาพตอนเย็นๆที่อยากให้แม่แม่ เอฟ ซี หลายท่านได้รับชมกันครับ ตอนเช้าผมก็ไปอาบน้ำให้พี่หม่ำมาแล้วครับอาบน้ำพี่หม่ำมาแล้ว อาบน้ำเล่นกับพี่หม่ำครับพี่หม่ำก็ตกมันนิดหน่อยครับก็เลยไปอาบน้ำไปเล่นด้วยครับพี่หม่ำก็ตอบรับเป็นอย่างดีครับวันนี้ ก็รู้สึกว่าจะให้เกียรติควานครับไม่ทำอะไรแล้วก็ตามระเบียบครับเข้าไปก็มีการนั่งการเล่นกับควานนะครับก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีครับที่ ช้างที่หายตกมันนิดๆหน่อยๆก็สามารถเข้าได้ครับเพราะว่าพี่หม่ำเป็นช้างที่นิสัยดุร้ายครับแต่ก่อนแต่ก็พอมาอยู่กับผมก็รู้สึกว่าเปลี่ยนนิสัยได้ดีครับปรับเปลี่ยนตัวเองได้ดีมาก ตอนนี้ก็มาดูน้องใบบุญครับดูครับวัยกำลังจะโตครับไม่กี่วันข้างหน้านี้ก็จะครบห้าเดือนแล้วครับวันที่สองนี้ก็จะครบห้าเดือนแล้วครับ จะจะเข้าวันที่สองแล้วนะครับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ ที่ติดตามน้องใบบุญอยู่ในขณะนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยครับ PlaiMam ChannelYoutube ประมาณวันที่สองนี้ครบห้าเดือนของน้องใบบุญครับวันศุกร์นี้ก็จะมีการไลฟ์สดเช่นเคยครับอาหารช้างเพื่อช้างตกงานครับหลังจากเราผ่านอุปสรรคครั้งใหญ่มาแต่เราก็ยังสู้กันต่อไปครับ วันนี้ผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ขอให้ เอฟ ซี ท่านมีความสุขมากๆครับร่ำร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายครับลาไปด้วยภาพน่ารักน่ารักของน้องใบบุญตรงนี้สวัสดีครับ